สวัสดีค่ะ พยาบาลแผนกเนอร์เซอรี่ค่ะ โรงพยาบาลเฉพาะทางแม่และเด็กแพทย์รังสิตค่ะ วันนี้เราจะมาทำการ เรียนอาบน้ำเด็กทารกแรกเกิดกันนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียม ครีมอาบน้ำเด็ก น้ำต้มสุกที่เย็นแล้ว สำลีก้อน ขนาดก้อนเล็ก แบ่งใส่แก้ว แก้วละ 4-6 ก้อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำต้มสุกใส่ไปเลย แอลกอฮอล์ 70% ใช้สำหรับเช็ดสะดือ cotton bud ก๊อซ ในการอาบน้ำเด็กในแต่ละวันเราสามารถอาบน้ำเด็กได้ 2 ครั้ง เช้าและเย็นนะคะ อาบในที่ที่ลมพัดผ่านไม่ถึง ปิดแอร์ปิดพัดลมให้เรียบร้อยนะคะ เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม เสื้อผ้า แพมเพิร์ส ผ้าห่อตัว น้ำที่ใช้อาบน้ำน้อง ใช้เป็นน้ำอุ่น อุณหภูมิประมาณ 35-36 องศา กะละมังในการอาบน้ำ มีผ้า ห่อตัวผืนใหญ่ 1 ผืน ใช้สำหรับห่อน้องนะคะ ค่ะ เราจะมาเตรียมน้องก่อนอาบน้ำนะคะ ถอดเสื้อผ้าเด็กออกให้หมดนะ ใช้ผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่ที่เราเตรียมไว้นะคะ ใช้ผ้าเช็ดตัว กางออกที่เบาะ ในลักษณะแบบนี้นะคะ ถอดเสื้อผ้าน้องออกให้หมดเนาะ วางน้องลงตรงกลาง ใช้แขนวางแนบลำตัว สองข้าง ชายผ้า พันทบแขนสองข้าง ดึงให้ตึง ด้านนี้ดึงให้ตึง แล้วพันมาอีกหนึ่งด้าน ชายผ้าที่เหลือตะแคงน้องสอดไว้ใต้ก้น ในลักษณะนี้ ค่ะ อันดับแรกเราจะเช็ดลิ้นและก็กระพุ้งแก้มน้องก่อน โดยใช้น้ำต้มสุกที่เย็นแล้ว ก๊อซหรือผ้าอ้อมน้องก็ได้ เราจะใช้ก๊อซพันที่นิ้วมือ ข้างที่คุณแม่ถนัดนะคะ จุ่มลงในน้ำต้มสุกที่เย็นแล้ว ประคองศีรษะน้องขึ้น กดคางเล็กน้อย ใช้นิ้วล้วงเข้าไปเช็ดที่ลิ้นและกระพุ้งแก้มทั้งสองข้าง และเหงือกบน เหงือกล่าง เป็นอันเสร็จ เตรียมน้ำอุ่น อุ้มน้องโดยการประคองที่ใต้ท้ายทอย นิ้วหัวแม่มือให้พับหู ปิดเข้ามา ด้านนี้ใช้นิ้วชี้หรือนิ้วนาง พับหูเก็บเข้ามา เพื่อไม่ให้น้ำเข้าหูน้อง วิธีการอุ้มให้คุณแม่ อุ้มเข้าเอว หนีบไว้ด้านข้างในลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นใช้ผ้าผืนเล็ก จุ่มน้ำอุ่น เช็ดทำความสะอาดที่ใบหน้าก่อน หลังจากนั้นให้ชโลมที่ศีรษะ กดปั๊มแชมพูขยี้ใส่มือเพื่อให้เกิดฟอง นวดที่ศีรษะน้องเบาๆ หลังจากนั้นล้างออกด้วยน้ำสะอาด แล้ววางน้องลงบนเบาะเหมือนเดิม คลายผ้าออก ใช้ชายผ้าเช็ดที่ศีรษะน้อง จนแห้ง หลังจากนั้นเปลี่ยนน้ำเพื่อที่จะอาบตัวค่ะ หลังจากที่สระผมน้องเสร็จแล้ว ต่อไปเราจะอาบตัวน้องนะคะ คุณแม่คลายผ้าออก วิธีการอุ้มน้อง ให้ด้านท้ายทอย วางตรงข้อมือคุณแม่ นิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้ล็อกใต้รักแร้ ยกขาน้องสองข้างในลักษณะนี้ เอาน้องลงกะละมังได้นะคะ ใช้ผ้าชุบน้ำ เช็ดทำความสะอาดที่ตัว หลังจากนั้น กดสบู่ขยี้ให้เกิดฟอง ถูบริเวณลำตัว ใต้ซอกคอ ขาและแขน เว้นบริเวณช่วงมือไว้ก่อน แล้วล้างน้ำออก จนสบู่เกลี้ยง อาบด้านหลังโดยการใช้มืออีกข้าง สอดเข้าใต้รักแร้ ในลักษณะเดิม โน้มตัวน้องลงมาข้างหน้าเล็กน้อย ใช้ผ้าชุบน้ำ ถูให้เปียก กดปั๊มแชมพูขยี้ใส่มือให้เกิดฟอง ถูบริเวณด้านหลัง แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด หลังจากนั้นกลับมาในท่าเดิม ล้างมือเป็นอันดับสุดท้าย แล้วยกน้องขึ้นจากกะละมัง ใส่กะละมังอีก1อัน ล้างสบู่ออกให้หมด ล้างมือเป็นอันดับสุดท้าย ยกน้องขึ้น ทำการเช็ดตัวได้เลย ค่ะ ต่อไปเป็นการเช็ดตานะ ใช้สำลีชุบน้ำต้มสุก ปล่อยไว้ให้เย็น คุณแม่หยิบมาทีเดียวเลย2ก้อน บีบให้หมาด วิธีหยิบให้คุณแม่หยิบในลักษณะแบบนี้ เราจะใช้ด้านที่ไม่สัมผัสมือเราเช็ดตาลูก ใช้3นิ้วที่เหลือ ประคองศีรษะให้ตั้งตรง เช็ดจากหัวตา เช็ดไปหางตา เราจะไม่เช็ดย้อนไปย้อนมา ครั้งเดียวแล้วทิ้งเลย ถ้าไม่สะอาดให้คุณแม่ใช้ก้อนใหม่ เริ่มเหมือนเดิม ค่ะ ต่อไปเป็นการเช็ดสะดือ โดยจะใช้แอลกอฮอล์ 70% กับคัตเติ้ลบัดในการเช็ดสะดือน้อง ก่อนอื่นเปิดสะดือน้อง เปิดผ้าออกมา ใช้ผ้าที่เหลือ พันมือไว้เล็กน้อย วางไว้ใต้ก้นน้อง อีกด้านทำเหมือนกัน พันที่มือวางไว้ใต้ก้น ปลายผ้าที่เหลือ ห่มน้องไว้นิดนึง ใช้ คัตเติ้ลบัด ชุบแอลกอฮอล์ 70% วิธีการเช็ด เช็ดที่โคนสะดือ วน1รอบ และทิ้งไปต่อ1ไม้ หลังจากนั้น จุ่มแอลกอฮอล์ 70% วนสัก 2-3 ครั้ง ไม้ต่อไป ให้วนรอบนอก รอบๆสะดือด้วย ค่ะ หลังจากเช็ดสะดือเสร็จแล้ว คุณแม่สามารถใส่เสื้อผ้าให้น้องได้เลย หรือคุณแม่จะทาโลชั่นหรือออยล์เพื่อสร้างความชุ่มชื้นให้กับน้องได้ ใส่เสื้อผ้าให้น้องได้เลย ค่ะ หลังจากใส่เสื้อผ้าน้องเสร็จ ให้คุณแม่ห่อน้องเพื่อสร้างความอบอุ่นก่อน โดยใช้ผ้าอ้อมผืนใหญ่1ผืน คุณแม่พับมุม1มุมลงมาในลักษณะนี้ วางผ้าลงบนเบาะ อุ้มน้องวางตรงกลางผ้า ใช้แขนวางแนบลำตัวสองข้าง คุณแม่ดึงชายผ้าให้ตึง พันที่แขนทั้งสองข้าง ชายผ้าที่เหลือตะแคงน้องสอดไว้ใต้ก้น อีกด้านดึงให้ตึงเหมือนกัน พันที่ตัวน้อง ชายผ้าที่เหลือตะแคงน้องสอดไว้ใต้ก้น ปลายผ้าให้พับขึ้นมา เล็กน้อย เป็นอันเสร็จ ค่ะ และนี่เป็นขั้นตอนทั้งหมดของการอาบน้ำทารก คุณพ่อคุณแม่ท่านใดกลับไปบ้านแล้วสามารถที่จะอาบน้ำทารกได้ แต่ว่าถ้ากลับบ้านไปแล้วคุณพ่อคุณแม่มีคำถามหรือข้อสงสัย สามารถโทรมาสอบถามได้ที่แผนกเนอร์เซอรี่ โรงพยาบาลเฉพาะทางแม่และเด็กแพทย์รังสิตได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ